สวัสดีครับผม Max CAR168 นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ Channel YouTube Max CAR168 นะครับก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมมีเพจ Facebook ด้วยนะครับชื่อ Max CAR168 เหมือนกันก็ลองไป search หากันดูได้นะครับวันนี้พามาชมรถสีดำคันนี้นะครับก็คือ Ford Ranger Next Gen Wildtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อราคา 1,299,000 บาทนะครับคันนี้ มีทำอะไรกันบ้างนะครับเบื้องต้น เดี๋ยวมาดูในเรื่องเครื่องยนต์กันก่อนเครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับให้กำลังแรงม้าที่ 210 แรงม้านะครับแรงบิดที่ 500 พร้อมกับเกียร์เป็นเกียร์ 10 เกียร์นะครับตัวนี้ แต่การที่เป็นเกียร์ 10 เกียร์ของเขาเนี่ยนะครับข้อดีคืออะไรรู้ไหมข้อดีคือนะครับ เปิดยากไหม นะ ข้อดีของการที่เป็นเกียร์ 10 เกียร์นะครับ ทำให้เวลาที่เราขี่ด้วยความเร็วสูงรอบเครื่องยนต์จะต่ำมากๆผมขอแนะนำว่านะครับ มันประหยัดน้ำมันจริงๆนะครับถ้าบอกว่าตัว 2,000 เครื่องเล็กอะไรเงี้ย วิ่ง 120 รอบเครื่องไม่ถึง 2,000 ด้วยนะครับอยู่ประมาณ 1,700 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับถือว่าประหยัดมากๆนะเหมือนเราขี่จักรยานแล้วเราก็ใช้เกียร์ที่เป็นเกียร์ต่ำนะเราก็จะปั่นสบายขาถูกไหมเนี่ยรถยนต์ก็เหมือนกันเป็น 10 เกียร์แล้วก็ทำให้รถเนี่ยเวลาขี่เนี่ยรอบเครื่องไม่ต้องเค้นมากมายนะครับตัวนี้ทำอะไรบ้างนะเครื่องยนต์ก็เป็นเทอร์โบ 2 ลูกนะครับเบรกเป็นเบรก e-shift ด้วยนะก็คือเป็นเบรกไฟฟ้านะครับตัวนี้จะไม่ได้ใช้ตัวที่เป็นหม้อลมเบรกนะครับเป็นเบรกแผงอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้านะครับตัวนี้นะแล้วก็มีช่องใส่แบตให้อีก1ลูกนะครับการเบรกก็จะนิ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับ แผงที่เป็นแผงของหม้อน้ำและพัดลมไฟฟ้าก็จะเป็น ไฟฟ้ามาเลยไม่มีสายพานที่โยงจากเครื่องมาใส่ในส่วนของตัว ที่เป็นตัวด้านหน้านะครับเท่ากับว่ามันไม่ต้องใช้สายพานมาปั่นตัว พัดลมนะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานไม่ต้องไปแบ่งเครื่องยนต์มาให้กับตัวพัดลมด้วยนะครับทำให้เครื่องมันไม่แบบ ไม่ต้องไปดึงกันอะเอาง่ายๆนะพัดใครพัดมันเพราะควบคุมทำงานจากรีเลย์นะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบ AGM นะครับ800 CCA AGM เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ที่จ่ายไฟได้ดีที่สุดนะครับนะตอนนี้นะไม่นับพวกไฮบริดอะไรพวกนั้นแล้วกันนะครับแล้วก็จ่ายไฟแรงเพราะว่า Ford เนี่ยเขาเปลี่ยนตัวไดชาร์จใหม่เป็น250จากเดิมเนี่ยเป็น210เครื่องยนต์ก็จะมีความเงียบเนื่องจากฝาเนี่ยเป็นฝาโฟมแบบนี้นะครับ ขับเอาจริงไม่รู้เลยว่ามันนี่มันดีเซลหรือทำไมมันเงียบจังเลยนะครับอันนี้เราเปลี่ยนมาใหม่แล้วเราใส่ในส่วนของตัวโช้คฝากระโปรงมาให้นะครับเนี่ยใส่โช้คฝากระโปรงให้ก็จะเป็นทรงนี้เวลาเปิดก็ไม่ต้องเปิดใช้แรงเยอะนะครับอ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของชุดแต่งกันบ้างนะครับ ชุดแต่งคันนี้ทำอะไรบ้างข้างหน้าเป็นกระจังหน้า F150 ด้านบนสกู๊ปม้านะครับอันนี้ก็เราจะชอบนะครับก็ไม่ขออธิบายเยอะแล้วกันนะครับ ชุดแต่งเนี่ยทำมาเป็นตัวของ ชุด Y นะครับชุด Y เนี่ยเป็นเพียงแค่ครอบขึ้นไปนะเราไม่ได้เจาะชิ้นส่วนอะไรให้เสียหายนะครับเพราะง่ายต่อการ service ด้วยนะครับเซ็นเซอร์ยังอยู่เหมือนเดิมกล่องเรดาร์ยังเหมือนเดิมเพราะว่ารุ่นนี้มีระบบขอเรียกง่ายว่ามันขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเอง Stop and Go นั่นแหละนะครับที่มีให้ ข้างล่างเราพ่นสีดำให้ใหม่ชุด Y ปกติไม่ใช่สีดำนะครับเป็นสีออกเงินๆอันเนี้ยเราพ่นดำให้ใหม่เพื่อให้มันดูดุดันเข้ากับรถสีดำๆแบบนี้นะครับเป็นไงดูหล่อไหมนะครับ ด้านข้างชุด Y ซุ้มล้อจะเป็นซุ้มล้อ6นิ้วแบบเรียบนะครับแบบก็คล้าย Raptor มาเลยนะสวยแบบนี้มาเลยนะครับชุดนี้ไม่มีขาแยกนะครับมันจะสั้นแค่ตรงนี้ไงลูกค้าบางคนอยากได้ชุดนี้แต่ไม่เอาข้างหน้ามันก็ไม่ได้นะครับก็ต้องติดมัน cover กัน ล้อเป็นขอบ20นะครับลบ44ก็จะดู ล้นๆมานิดนึงนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบของลูกค้านะครับว่าจะชอบแบบไหนอะไรยังไงคันนี้เปลี่ยนโช้คมานะครับเป็นโช้ค Profender ปรับ8ระดับนะครับเป็นคันที่2ที่ผมทำแล้วนะครับผมบอกแล้วขับไปต่างจังหวัดเนี่ยขับดีมากนะครับนุ่มนวลแล้วก็ปีกนกเนี่ย เปลี่ยนมาใหม่แต่ว่าลูกค้าไม่ชอบที่เป็นสีๆไงอยากให้มันดำๆไม่อยากให้มันเด่นให้รู้ไม่ต้องรู้ว่าเปลี่ยนหรอกแต่คือให้เห็นแบบดำๆอย่างเงี้ยทั้งหมดเลยไม่ต้องมีสีอะไรมาตัดนะชอบเป็นดำๆ dark ๆอย่างนี้นะครับโช้ค Profender ปรับ8ระดับก็จะมีปุ่มปรับตรงนี้นะครับ เป็นแกนกระบอกโช้คนะครับ ไอโช้ค sub tank แบบนี้มันดียังไงนะครับเดี๋ยวผม insert ภาพไปดูทีหลัง sub tank เนี่ยข้อดีคือเป็นการเก็บแก๊สนะครับเก็บแก๊สเก็บน้ำมันให้อยู่ในระดับที่เราต้องการนะครับบางทีเราอยากได้แข็งอ่อนหรือนุ่มแล้วก็ปรับเองได้แต่ว่าการปรับเนี่ยก็พูดยากนะตูดใครตูดมันนะครับแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะบางคนก็จบที่เบอร์2เบอร์3บางคนก็เบอร์8ไปเลยนะครับ ด้านบนเราพ่นให้ใหม่เป็นสีดำแบบนี้นะครับปกติก็ไม่ใช่สีดำอีกแล้วนะครับก็เป็นสีแบบ ขาวๆนะครับบอลเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้มันดูดำทั้งหมดกันสาดติดให้เรียบร้อยมือเปิดบันไดเป็นบันไดของ Hamer นะครับตัวนี้บันไดข้างเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กถามว่ามีประโยชน์อะไรไหมก็ตอบตรงเลยว่าไม่ได้มีนะครับแต่ก็คือก็สวยขึ้นสวยงามขึ้นนะครับให้ดูแบบว่า ดูมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ roll bar นะครับเปลี่ยนเป็นของ Hamer นะครับ Hamer ชุดนี้เป็น roll bar ที่ top ที่สุดแพงที่สุดของ Hamer นะครับ อยู่ที่คนชอบด้านหลังก็จะมีไฟให้ทั้งหมด3ตัวมีไฟเบรกแล้วก็ไฟถอยนะครับ พอเราเปลี่ยน roll bar เนี่ยตรงนี้นะครับซึ่งมันจะมีรูนะครับ เราทำการปิดอันนี้ให้ใหม่นะครับด้านบนป่ะอันนี้เราเบิกใหม่ทำให้เลยนะครับก็จะไม่มีรูร่องด้านบนให้เราเห็นละ ตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมแม้คันนี้จะเปลี่ยนกันชนท้ายไปแล้วยังอยู่เหมือนเดิมลืมบอกไปนะ Next Gen Wildtrak ทุกรุ่นนะครับเป็น ดิสเบรก4ล้อนะครับดิสเบรก4ล้อแล้วก็เนี่ย sub tank ที่ผมบอก อันนี้เขาเรียก sub tank หลายคนผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจนะ sub tank คืออะไรก็จะมีการหมุนระดับของวาล์วนะครับให้มันมี รูที่กว้างขึ้นเท่าไหร่ให้น้ำมันไหลผ่านเท่าไหร่อะไรยังไงเพื่อจะให้มีความนุ่มนวลมากขึ้นหรือ firm ขึ้นอะไรยังไงก็อยู่ที่เบอร์ที่เราเซตนะให้รูมันขยายเล็กลงหรือมากขึ้น Next Gen เป็นรถ แบรนด์เดียวแล้วกันนะในประเทศเราที่ขายนะครับ ที่มาเป็นแบบนี้นะที่เป็นแบบโช้คอยู่นอกแชสซีนะครับให้ความนุ่มหนึบนะครับแล้วก็เป็นดิสเบรก4ล้อดิสเบรก4ล้อเนี่ยถามว่ามันดีกว่าเบรก drum ไหมนะครับมันก็ไม่ได้หนึบเท่า drum นะเอาจริง drum เนี่ยจะหนึบกว่าแต่ว่า drum เนี่ย ข้อเสียคือเวลาเบรกแล้วมันมีการกระแทกที่รุนแรงทำให้ไม่นุ่มนวลตัวเนี้ยดิสเบรก4ล้อทำงานคู่กับ Adaptive Cruise Control ทำให้เวลาที่เราเบรกเนี่ยมันจะมีอาการที่เบรกแล้วมันมีความนุ่มนวลนะครับมีความ soft ทำให้เขาต้องใช้ดิสเบรก4ล้อกับตัว Wildtrak เนี่ยเป็นตัวด้านหลังที่เป็นแหนบทั้งหมด4แผ่นนะครับจะไม่เหมือนตัวสปอร์ตหรือว่า XLT รุ่นนั้นจะเป็น5แผ่นพอเป็น5เนี่ยก็คือรองรับการบรรทุกถูกไหมแต่ตัวนี้ก็จะบรรทุกได้น้อยกว่าตัว XLT หรือว่าสปอร์ตนะครับเพราะว่า Wildtrak เนี่ยเขาวิจัยมาแล้วว่าคนใช้รุ่นนี้ก็ไม่ได้แบบว่าเอาไปบรรทุกเป็นตันๆอะไรขนาดนั้นนะครับก็จะมาสไตล์ประมาณนี้นะครับด้านท้ายไฟ LED พร้อม Blind Spot Mode ไฟท้ายไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือ modify ได้นะเพราะว่า รุ่นนี้จะบอกว่ามันมี Blind Spot Mode Radar และ ถอยและเบรกเองให้ด้วย ถอยเบรกเองยังไงหมายความว่า เราถอยเข้าไปใกล้อะไรก็แล้วแต่แล้วเราไม่ได้เบรกนะครับความเร็วไม่ต้องเกิน20นะครับมันเบรกให้เองเลยนะครับหรือว่าเวลาที่เราถอยออกมาเราถอยมาจากตรงนี้เรารถมาทางนี้นะครับมันเห็นรถก็จะเบรกให้เองนะเพราะว่ามีเรดาร์บริเวณนี้อยู่นั่นเองนะครับก็นี่ก็จะเป็น ข้อที่มันแบบว่า ใช้งานครบถ้วนสำหรับคนที่เขาเคยใช้รถที่เป็นรถแบบยุโรปรถอะไรพวกนี้มานะครับฝาท้ายนะครับเป็นแบบผ่อนแรงนะครับผ่อนแรงแบบนี้ก็จะเบาๆนะแต่ว่า เบาก็เบาสูงของเขาแล้วแหละนะครับนะแต่ก็ยังมีความหนักหน่วงนิดนึงแต่ว่าก็ยกง่ายกว่าทั่วไปที่ไม่มีนั่นเองนะครับ ด้านท้ายตกแต่งเป็นคำว่า FORD ครอบไปให้แบบนี้นะครับแล้วก็มีคำว่า Ranger ที่เป็นตัวนูนอันนี้เป็นตัวนูนขึ้นมานะไม่ใช่ติ๊กเกอร์นะเห็นปะ เป็นตัวนูนๆนะครับแบบนี้ เพราะว่าเป็นหลุมมาแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งด้านหลังกันนิดนึงนะครับด้านหลังเนี่ย ของตัวนี่มีกระเช้ารอนะครับกระเช้า มีแอร์ให้ด้านหลังนะครับแล้วก็ที่ชาร์จไฟ3ตานะครับเป็น230ก็ชาร์จไฟแรงครับแป๊บเดียวถึงเลยเต็มนะครับ ด้านหน้าเวลาเราเปิดมาเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก่อนนะคันนี้มีอะไรไฟเห็นปะ ไฟฟ้าพวกนี้ ไฟพวกนี้สามารถปิดได้นะครับสามารถปิดได้จากหน้าจอเมนูสามารถปิดได้นะครับเบาะไฟฟ้านะครับปรับมีคู่หน้านะครับถอยหลังนะครับ ตัวมีตัวที่นูนๆหลังตรงนี้นะครับแล้วก็เอนหน้าเอนหลังได้นะครับทีนี้พอผมขึ้นมาบนรถนะครับ Ford เนี่ยเป็น พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ที่ห้อยอย่างเงี้ยทำไมไม่ติดให้ลูกค้าไม่ใช่นะคือฟิล์มเนี่ยมันเพิ่งติดนะครับพอฟิล์มมันเพิ่งติดเนี่ย เราก็อย่าไปติดกล้องให้มันแปะกับกระจกรถลูกค้านะเพราะว่า ถ้าเราติดไปแล้วแล้วบางทีลูกค้าไม่ชอบในมุมที่เราติดให้นะครับแล้วเดี๋ยวไปแกะทีหลังแล้วเดี๋ยวฟิล์มมันมาทั้งยวงในงานงอกนะครับต้องเปลี่ยนฟิล์มใหม่ทีนี้ ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ พวงมาลัย นะดึงเข้าหาตัวได้ขึ้นลงได้นะครับ และเป็นไฟฟ้าจะเบามากๆนะครับเบาแบบเห็นปะล้อขนาดนี้ ผมหมุนใช้แบบเบามาก นะครับแต่บางคนก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ย มันเบาอย่างเงี้ยแล้วขี่ไปมันจะดีเหรอมันจะไม่ร่อนหรือไม่นะครับถ้าเรามีการขับขี่ที่มีความเร็วเพิ่มขึ้นพวงมาลัยก็จะหนักและหน่วงให้เราเองนั่นเองนะครับตัวนี้เป็น push start ไฟเปิดให้ auto ไฟสูง auto ด้วย หมายความว่ารถคันนี้ทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่องเนี่ยไฟหน้าจะทำการ calibrate หมายความว่าหาองศาขึ้นลงเองนะครับตามความสูงของรถนะครับก็จะเลือกหาให้เองตัวนี้นะ แล้วก็เวลาหมุนพวงมาลัยฝั่งขวาพวงมาลัยฝั่งขวาฝั่งซ้ายอย่างเงี้ยตัดหมอกก็จะติดอยู่ดวงข้างล่างก็อยู่ที่เลือกฝั่งกันเอง ตัวแก้วน้ำมีให้วางแบบนี้นะครับ คล้ายๆพอสนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะมาถึงที่คนถามกันมาเยอะ ฝั่งซ้ายนะครับมีคนบอกว่าผมไม่เคยรีวิวฝั่งซ้ายให้ดูเลยวันนี้ผมจะมาให้ดู ฝั่งซ้ายเนี่ยคืออะไรฝั่งซ้ายเนี่ยสมมุติเราขี่อยู่ประมาณ120เรากดอันนี้หนึ่งครั้งตึ้งหน้าจอจะขึ้นเป็นรูปเห็นป่ะคำว่าพร้อมอะไรขึ้นมาพวกนี้นะครับ
ไม่โฟกัสว่ะ ได้แล้ว
พอผมกดขึ้นมานะครับหนึ่งครั้งก็จะมีผมกดขึ้นไปนะครับ เห็นป่ะก็จะทีนี้เรามาเลือกฝั่งขวานะครับก็จะมาเลือกตรงปุ่มนี้นะครับก็คือปุ่มรักษาระยะห่างนะครับก็เป็นการเลือกขีดนะครับแล้วก็จะเลือกขีด นะเลือกขีดว่าจะเอารถห่างจากคันหน้าเท่าไหร่เท่าไหร่มันจะทำการขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองนั่นแหละนะครับตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็จะมี lane keeping นะครับเพื่อให้เราขับรถที่ใส่ดีทุกครั้งที่เราจะต้องเปลี่ยนเลนเราต้องเปิดไฟเลี้ยวทุกครั้งถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวแล้วกล้องตัวนี้มันจับได้ว่านะครับตรงนี้เป็นแผงกล้องนะครับไม่ได้เอาให้เราแบบ เอาอะไรมาห้อยไว้นะเป็นแผงที่กล้องตัวข้างหน้ามันทำงานไม่ใช่กล้องบันทึกนะอันนี้กล้องบันทึกแต่จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งซึ่งจับเส้นอยู่ถ้ามันจับเส้นขึ้นสีเขียววงกลมขึ้นสีเขียวปุ๊บเราเปลี่ยนเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับ มันจะตึงๆสั่นๆนะครับนะแล้วก็สามารถปล่อยมือขี่รถได้นะหมายความว่าผมขี่อยู่เป็นเส้นๆอย่างเงี้ยผมปล่อยมือไปเปิดขวดน้ำสักแป๊บหนึ่งเงี้ยมันก็เลี้ยวให้เองนะครับตัวนี้นะแต่อย่าทำบ่อยนะครับไม่ดีก็เป็นระบบที่เอาไว้ช่วยเหลือเราเวลาที่เราแบบมีความเมื่อยล้าต้องการจะกินน้ำกินอะไรเงี้ยแอร์นะครับแอร์สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้นะครับ แยกอิสระซ้ายขวาได้ นะครับสามารถเลือกได้นะครับอุณหภูมินะครับว่าจะเอาเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับสองฝั่งเนี้ยจะเลือกไม่เท่ากันก็ได้นะครับเลือกได้นะครับผมขอปิดแอร์ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เรื่องของตัวโหมดขับขี่นะ เราสามารถกดเป็น 2H 4H เรากดได้เลยนะกดเปลี่ยนได้เลยนะครับ หรือเราจะกลับมาเป็น 2H อยู่แล้วเราก็หมุนไปพอเราหมุนไปเนี่ยตรงนี้ก็คือทำการหมุนเนี่ยหน้าจอจะขึ้นแบบนี้ เห็นไหมครับหน้าจอก็จะมีโหมดให้เราเลือกนะครับ เนี่ยจะมีโหมดต่างๆนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตปิดไฟโหมดลากพ่วงโหมดอะไรพวกนี้นะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้ แต่ละโหมดทำงานก็ตามชื่อครับ สมมุติเรามาที่โหมดถนนลื่นนะครับเนี่ยถนนลื่นปุ๊บขับ4เนี่ยมันจะเข้ามาให้เองนะครับ ไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรทั้งสิ้น ขับ4เข้าให้เองนั่นเองนะครับ ถ้าถนนลื่นนะครับ ทีนี้เรามาถึงเบรกมือไฟฟ้ากันบ้าง การทำงานก็แสนง่ายได้ครับ เพียงแค่ดึงขึ้นก็ทำงานแล้ว กดลงก็เลิกทำงาน หรือว่าเราจะเหยียบคันเร่งไปมันก็จะปลดล็อกเบรกมือให้เอง โหมดออฟโรดถ้าเรากดไปหนึ่งครั้งเกิดอะไรขึ้น กดไปหนึ่งครั้ง นะครับ หน้าจอ จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ เห็นปะจะมีกล้องส่องด้านหน้าให้เรานะครับ แล้วก็มีให้เลือกเฟืองท้ายหลัง diff lock หลังจะล็อกไหมนะครับ แล้วก็โหมดลาดชันเรากดล็อกอ่ะล็อก diff lock เห็นปะ diff lock หลังล็อกแล้วนะครับ อย่าใช้ตอนยูเทิร์นนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดลงเหวแล้วกันนะครับ อย่าใช้ตอนยูเทิร์นนะครับ ทำให้รถมันเลี้ยวยากนะครับ ข้างในก็ดีไซน์หรูหราประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Next Gen Wildtrak นะครับ เกียร์อัตโนมัติมี 10 speed นะครับ สามารถเข้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็ได้นะครับ ก็คือมาที่เกียร์ M อันนี้เราอยู่เกียร์ D ถูกป่ะ ถ้าเรามาที่เกียร์ M นะครับ เรากดทำการ shift หัวเกียร์นะครับ เกียร์จะขึ้นคำว่า M1 เห็นป่ะ M1 M2 นะครับ ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ สามารถดูได้นะครับ แล้วก็กลางคืนเนี่ย จะมีไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ ถ้าสัญลักษณ์นี้ติดขึ้นมาตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์คำว่าตรงใกล้ๆ29 องศาบริเวณนี้ติดนะ นั่นคือหมายความว่าไฟสูงออโต้พร้อมทำงานแล้ว ถ้ากล้องตรงมือผมเนี่ยนะครับ บริเวณนี้มันจับ มันไม่มีแสงนะครับ มันจะเปิดไฟสูงให้เองเลย เข้าไปใกล้คันหน้ามันก็ดับไฟสูงให้เองนะครับ ส่วนไฟ ambient light ที่ผมบอกไปนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ลูกค้าบางท่านไม่รู้นะครับ เรากดที่รูปรถเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไปเลื่อนอันข้างล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นคำว่าไฟ ambient light นะครับกดเข้าไปตั้งค่าเนี่ยไฟตกแต่งห้องโดยสารนะครับ เราสามารถเลือกได้เห็นปะให้มันเปิดหรือปิดนะครับ เห็นไหมเราจะปิดก็ได้จะเปิดก็ได้นะครับ ก็คือเลือกจากตรงนี้นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้นะครับ ลูกค้าไหนสนใจนะครับ ที่จะจองรถซื้อรถหรือว่าอยากให้ผมตกแต่งมาให้สไตล์ไหนก็โทรเข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ